ถามว่าเป็นหยังจังทักมา ก็สิบ่ให้คนเคยมีความรู้สึกคิดฮอดคิดฮอดได้บ่เนาะ ผู้อยู่ว่าทักมาอย่างอ่ะ ผู้ทักมาหยังครับ ทักมาทวงเงินค่าเลข ก็บ่ใจเขาเนาะงวดชนงวดเลย งวดชนงวดกับงวดหน้าบ่ได้ยังสิจ่าย
ไล่สดปล่อยข่อยนี่แม่ผู้ก็เตี้ยกว่าคุณก็เตี้ยตากแดดหนาดำไล่ยังพูดไหนก็ผมแม่โอ้ยว่า
เออ เออ
ไล่ไล่เขาเตี้ยกว่าตากแดดคุณแม่ ไล่ท่านผู้ชมหมดนี่แม่โอ
เอ้
ตายแล้ว
อก็สิเอาหมดเอาหมด เอาหมดเอาหมดซุคนนั่นล่ะ
เดี๋ยวสิว่ามีคนกดได้นะแต่บ่เห็นคน
ว่าปาด ปาดได้อย่างเดียวได้เนอะ ถ้าปาดถ้าตบว่างั้นเออห้ามปาดห้ามตบเท่านั้นแหละนี่ก็หัวขามซื่อๆก็นี่ขาม
เห็นบ่สนะ
หาเราพื้นดีเนาะ
โอ้ยบ่ได้โชว์เลยวะ
คุณวัด
ถามได้ดูว่า ถามลูกเดียวนะไอ้ตีนะ
เอาเอาเดี๋ยวเอาเอาพวกออโต้หาครับสับเจียงเอาเอาวะไป ตามมือโอน
บ่แม่นอันนี้ ต้องตัด
ถ่ายวิดีโอไว้เซ่วะ
อืม
ใจ ให้อายจำใจปักหัวใจมาจับไปสาวหน่อยอ้อยใจเขาอยากได้กระทุงใจบ่มีอีกจักลีลอ ขอเงินไป ใจจากน้อยอยากได้แหวนและสอยพี่ใส่สื่อใส่คอนับมือเจ้าสิขออุ่นมาแฝงกันยามมือแรงเขาจากกะว่าไปน้ำสู่กูเอ้ยกูว่ามันเจ้าเสียเล่ผัดมาเจอเสียไล่พัดแทงหายก็เขามาเจอเขาอีกแล้วเอ้ยเพลงลองบ่มีว่าแม่นเล่หนีห่างใส่ไม่พวกผู้หญิงตายวาย
ฮะ
สร้างบ่ตาย
โอ้
เอา
เสียเสียเสีย
เจ็ด ศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์
ไปไปเล่นซ้ำเล่นซ้ำ ไปไป
ศูนย์ เจ็ด เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด
เปลี่ยนตรง สองสองเจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดสอง
มาแล้ว แอม
เจ็ดสอง
นี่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 
รู้ว่าสูไม่ได้ยังสูนะปันไปที่รางเงินนะ
ยอมแพ้เลยบ่ยอมแพ้เลยบ่
ยอมเลยยอมยอม
ตามไปแค่เขาไปดิน้อง
ลัก
ออกออกออก
ดี
เข้าหน้าเนี่ยมา
สอง
เก็บแล้ว
เจ็ดสอง
เต้นก่อนที่บาทเมาเหรอ
อยากที่จะข้อให้แล้ว
สองเจ็ด
ไว้แล้ว ไว้ เอาบอลอ่ะบอล
สาม
คือหลับเร็วเถอะวะ
เกมเกมแล้ว
เปิดสวยเนาะ เฮ้ย
ใส่หัวหน้าบอลหนีมา หัวหน้าบอลนี่นี่
เออหัวหน้าบอลตั้งได้ใส่หัวหน้าบอลเลย เปิดได้ดอก
ไปเลย
เอาแต้มแต้มแต้ม
ตั้งรับตัวนี้
นั่นแหละ นั่น
มันใจ
เอาจริงได้นี่
ที่ใส่หัวหน้าบอลนะ
ไอ้เออซื้อของซื้อฮักแท้
หัวหน้าบอล
บอกเบอร์ก็พอแล้ว
เออ
อันบอกไปบอลแล้วเขาจะรู้ซื้อไป
สวย
โอ้โหเด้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 
เอาหัวมันเด้งเด้งเด้ง
แย่ไป นั่นแหละ
เอาแล้วเอาตามไปดิจับเอาไป
เอาตามเว้ย นั่น ว้าว โอ้ย ไปแล้ว เฮ้ย เพื่อนไหนผมผมไหนผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เว้ย
นับ
เอา
ไปก้อนตัว ไปไปหนักนะ ไปเวลาตั้มจัดไป
สามเจ็ด สี่ เจ็ด ลงต่อ
เราไม่จะตายเราไม่จะขาตายเราไม่จะขาเลย ไม่จะตาย
Yeah.